ยินดีต้อนรับเข้าสู่ History Podcast ครับ โดยประเด็นเนื้อหาที่จะมาพูดในวันนี้ก็จะเป็นเนื้อหาของทหารรัสเซียนะครับที่เคยหนีทัพ แล้วก็มีหน้าที่เฝ้าฐานนิวเคลียร์นะครับออกมาแฉความลับในเรื่องของสงครามที่เกิดขึ้นณปัจจุบันนะครับ โดยทาง บี บี ซี เนี่ยเขาได้ไปสัมภาษณ์ครับแอตตันนะครับที่เป็นเป็นนามสมมุติของทหารรัสเซียนายนี้นะครับ ซึ่งแอตตันเนี่ยก็จะเป็นอดีตเจ้าหน้าที่กองกำลังนิวเคลียร์ของรัสเซียนะครับโดยออกมาเปิดเผยทาง บี บี ซี ว่าในวันแรกของการลุกรานยูเครนเนี่ยฐานทัพนิวเคลียร์ที่เขาประจำการอยู่เนี่ยก็เข้าสู่สถานะเตรียมพร้อมรบแบบเต็มรูปแบบครับอาวุธนิวเคลียร์ที่ถูกเตรียมพร้อมสำหรับการโจมตีทั้งทางทะเลและทางอากาศเนี่ยตามคำสั่งของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินเนี่ยก็ถูกประกาศสถานะพร้อมรบเป็นกรณีพิเศษครับเพียงสามวันหลังจากการเริ่มต้นของสงครามแอตตันก็พูดถึงความเป็นอยู่และหน้าที่ในฐานทัพนะครับแอตตันก็เล่าว่าฐานทัพนิวเคลียร์เนี่ยเป็นสังคมแบบปิดนะครับไม่ไม่ได้มีคนพลุกพล่านก็จะมีเจ้าหน้าที่ทหารก็มีทหารที่เห็นหน้าเห็นตากันทุกวันทุกวันนะครับแล้วก็มีการตรวจสอบอย่างเข้มงวดในด้านของความปลอดภัยนะรวมถึงรวมถึงใช้เครื่องจับเท็จเป็นประจำนะครับทหารที่นั่นเนี่ยล้วนเป็นทหารอาชีพแล้วก็ได้รับค่าตอบแทนที่สูงมากนะครับแล้วก็ถูกฝึกให้ปกป้องหรือดำเนินการโจมตีด้วยนิวเคลียร์เท่านั้นนะครับจะไม่ฝึกอย่างอื่นเลยนะครับการสื่อสารจากโลกภายนอกเนี่ยถูกควบคุมอย่างเข้มงวดจนไปถึงแม้กระทั่งการเยี่ยมเยียนจากครอบครัวหรือว่าญาติเนี่ยจะต้องทำการขออนุญาตล่วงหน้าถึงสามเดือนนะครับถึงจะได้เยี่ยมสาเหตุที่แอตตันเนี่ยหลบหนีออกจากกองทัพรัสเซียนะครับก็มีผลมาจากคำสั่งครับที่ให้เขาเนี่ยเผยแพร่โฆษณาชวนเชื่อที่โจมตีพลเรือนยูเครนซึ่งตัวแอตตันเองเนี่ยก็ปฏิเสธหลังจากการปฏิเสธครั้งนั้นเนี่ยแอตตันก็ถูกย้ายไปประจำการในกองพลจู่โจมนะครับที่มีโอกาสที่จะถูกส่งไปแนวหน้าเขาเล่าต่อว่าหน่วยดังกล่าวเนี่ยมักใช้ตัวปัญหาเป็นแนวหน้าของการโจมตีเมื่อแอตตันเนี่ยถูกย้ายมาที่กองพลจู่โจมนะครับเขาก็ต้องเผชิญกับความเสี่ยงดังนั้นเนี่ยการตัดสินใจของเขาเนี่ยก็คือตัดสินใจหลบหนีออกนอกประเทศนะครับด้วยความช่วยเหลือจากองค์กรอาสาสมัครนะที่เข้ามาช่วยเหลือทหารหนีรบและนี่ก็เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมแอตตันถึงหลบหนีออกมาจากกองทัพรัสเซีย ตัวแอตตันเองเนี่ยได้พูดถึงการใช้อาวุธนิวเคลียร์ ครับว่าคลังแสงนิวเคลียร์ของรัสเซียเนี่ย พร้อมใช้งานเต็มรูปแบบแล้วก็มีการบำรุงรักษาอย่างต่อเนื่อง นะครับ และระบบการตอบสนองถูกฝึกอย่างเข้มงวดตลอดเวลา นะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยการแจ้งเตือนระดับสูงในฐานทัพ ครับถูกยกเลิกภายหลังครับในเวลา สองถึงสาม สัปดาห์ หลังจากสงครามที่ยูเครนเนี่ยเริ่มต้น ปัจจุบันเนี่ยแอตตันใช้ชีวิตอย่างลับๆในต่างประเทศนะครับ ด้วยความระมัดระวังต่อภัยคุกคามจากหน่วยงานความมั่นคงของรัสเซีย เขาเลิกติดต่อเพื่อนร่วมงาน ครับเพื่อหลีกเลี่ยงอันตรายจากคนอื่น แต่ยังคงช่วยเหลือทหารคนอื่นๆนะครับให้หลบหนีจากสงคราม สรุปสาระสำคัญนะครับคำบอกเล่าของแอสตันเนี่ยเปิดเผยกระบวนการ และสภาพแวดล้อมในกองกำลังนิวเคลียร์นะครับซึ่งเป็นข้อมูลที่ว่าลับสุดยอดของรัสเซีย รวมถึงสะท้อนให้เห็นถึงความขัดแย้งภายในกองทัพ และการต่อต้านสงครามของเจ้าหน้าที่ระดับปฏิบัติการ ขอบคุณที่รับฟังครับหากคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปด้วยครับขอบคุณครับ